สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเรียนซอยผมด้านบนกันนะ
คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
วันนี้นะคะช่างอุนะจะมาสอนนักเรียนช่างเดียว นะคะมาจากปราจีนบุรีนะคะแต่บ้านอยู่บางนา ทำงานบางใหญ่ไม่ใช่เอาเลยค่ะ
อ่าวันนี้ข้างหน้าลูกค้าอยากที่จะ
จำได้ไหมจำได้ไหม
ตัดสั้นไหมครับ
ไม่ต้องสั้น
ไม่ต้องสั้นนั้นเดี๋ยวช่างเดียวจะไว้ประมาณสักนิ้วหนึ่งแล้วกันเนาะ
นี่
นิ้วหนึ่งก็คือประมาณนี้นะครับโอเค เริ่มตัด
ตัดยังไงครับเนี่ยตัดยังไง
ตัดยังไงคะตัดตรงผมลูกค้าบางเนาะ
ตัดตรง
โอเค ค่อยๆนะคะวางกรรไกรค่อยๆนะ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับเขาเรียกตัดหาอะไรครับเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าตัดหา
เขาเรียก
guideline ครับ
ตัดหาความยาวด้านหน้าตัดให้หมดค่ะช่างเดียวตัดให้หมด
ครับ
วางกรรไกรอ่ะค่อยๆนะถ้าข้างนี้เราไม่ถนัดนะแนะนำนะคะข้างเดียว ให้หมุนเก้าอี้ลูกค้าไปนิดนึงหรือไม่ตัวเองต้องอ้อมมาฝั่งนี้นะ
ครับ
ไม่งั้นกรรไกรอ่ะปลายกรรไกรมันจะคมนะคะ
โอเค
เสร็จแล้วไหมเสร็จแล้วไหม
แล้วครับ
ได้ยังอ่ะทีนี้ก็เอาเลย เราทำยังไงต่อคะพูดอธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็
เพิ่มความเข้าใจ
เราจะเริ่มตัดนะครับโดยแบ่งแถว
ไม่ต้องเหย่งยืนดี
ข้างหน้านะครับเป็น ประมาณ4แถวแนวนอนนะครับ 1 แนวขวาง
แนวขวาง แนวขวาง
ครับ
3 หรือ 4 แถวก็ได้นะไม่ได้ผิดนะจะมี3 หรือ 4 แถวก็ได้
เราก็จะใช้ guideline นะครับตรงนี้จากที่เราตัดข้างหน้าไว้นะครับก็ตัดเริ่มตัดได้เลยครับ
แล้วว่ามันยาวไปหน้า เอาใหม่สิคะคลิปใหม่ นี่
ความยาวเหลือเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณ2นิ้วครับ แล้วก็เริ่มตัด แถวที่2ได้เลยครับแถวที่2นะครับก็คือเราก็จะใช้ guideline จากแถวที่1ที่เราได้นะครับ แล้วก็ตัดเลย นี่
เก่งมากค่ะ
แถวที่3นะครับก็ ใช้ guideline จากแถวที่2นะครับ
เก่งมากค่ะ
แถวที่4นะครับก็ใช้ guideline จากแถวที่3มาตัดนะครับ
ดี ถ้าผมบางเราตัดตรงใช่ไหมคะผมหนา
ครับ ถ้าเป็นผมบางเราตัดตรงแต่ถ้าเป็นผมหนาเราตัดซิกแซก
โอเคไปไงต่อคะ
ครับ หลังจากนั้นก็เริ่มวน8แถวแนวตั้งนะครับผม
เกินกรอบทรงแล้วทำไมตัดเลยหรือดูง่ายๆนะมุม ตัดให้ส่วนที่ไกด์ไลน์เอาคีบใหม่คีบใหม่คีบใหม่ให้เพื่อนๆดูหน่อย ง่ายๆนะให้เราโค้งนิ้วด้วยตัดจากส่วนที่สั้นซ้ายไปหาขวาแค่นั้นเองโค้งนิ้วตัดมุมออกเลยค่ะ ดี ไปเลยเก่งมาก เรียนมากี่วันแล้วคะเนี่ยตัดได้ขนาดนี้
ตอนนี้เรียนมาน่าจะประมาณ30วันได้แล้วครับ นี่ครับ
นั่นนะคะ
จะเห็นผมส่วนที่เกิดออกมาก็
ช่วงที่เป็นจุดทุยหรือไม่ก็ตรงบริเวณจุดมงกุฎนะคะให้เราโน้มเยอะๆหน่อยนะ นั่นน่ะ ตัดเลยเก่งมากค่ะ ตรงนี้ก็แบ่งเป็น2จังหวะนะ1จังหวะ2จังหวะก็ข้างล่างแถวเดียวกันข้างล่างเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปข้างล่างก่อน
ข้างล่างเลยครับ
ให้เป็นแถวแนวตั้งไปเลยจะได้ไม่ต้องวนกลับมาอีกนั่นแหละค่ะเห็นไหมส่วนที่สั้นที่สุดจากข้างล่างเห็นไหมให้ไปหาส่วนที่สั้นที่สุดนั่นแหละ ดูง่ายๆนะ ช่วงมงกุฎจุดทุยก็ นิดนึงโน้มนิ้วนิดนึง ให้มันทิ้งทุยตามรูปทรงเห็นไหมคะไกด์ไลน์ ดี นึกถึงอะไรแนวตั้งให้นึกถึงอะไรกีบส้มแบ่งเค้กใช่ไหมคะ อันเดียวกันนั่นแหละ ตัดไปเลย ให้เราเดินวนหมุนจนถึงสุด ให้ถ้าเริ่มด้านซ้ายก็เดินให้สุดด้านขวาถ้าเริ่มด้านขวาก็เดินสุดให้ซ้ายให้ถึงด้านซ้ายเนาะ จะได้ไม่งง เก่งมาก ยกไปเลย นะตัดมุมออกโค้งนิ้วด้วย
โอเค
อ้าวยืนที่เดิมเช็คแนวนอนเลยค่ะ ยืนที่เดิม เช็คแนวนอนยกตั้งขึ้นเก็บส่วนเกินออกใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เราต้องพูดต้องถามย้ำๆนะคะให้ลูกศิษย์เขาเกิดความจำแล้วคิดตามนะคะเขาถึงจะทำได้ ถ้าเราไม่พูดเราไม่ให้เขาพูด เวลาเขาไปทำปฏิบัติจริงเขาจะจำไม่ได้ แนวนอนเราก็แบ่งเป็นประมาณกี่แถวคะช่างเดียว
ประมาณ3แถวได้ครับ
โอเคตรงกลางแล้วก็อะไรซ้ายขวาจบแล้ว ดูกระจกหันไปเหลือบๆดูกระจกก็ได้
ไม่ต้องเขย่งครับพี่น้อง เดินจะเขย่งหาใคร
ก็ยังไม่ได้หรออาจารย์
ไม่ต้องเขย่งเดินธรรมดาแน่นๆเราแต่ยกนิ้วมือเดียว
ดูหนูดูในกระจกก็ได้ลูกเดียวหนูหันมองในกระจกก็ได้ตอนหนูสาวผมน่ะ
ฝั่งนี้ตัด
ที่เดียวค่ะยืนที่เดียวเลยยืนที่เดียวก็ นั่นแหละ ตั้งขึ้นตรงๆเลย เราเช็คคอร์สเฉยๆหลังจากที่เราตัดขวางก็ตั้งไปแล้วเนี่ย
ครั้งอู้ จะเรียกตัดผมชายร้านสถาบันอยู่ไหน
อ้าว มีคอร์สเรียนตัดผมชายหญิงนะคะ สถาบันตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธิน 52 นะเขตสายไหมกทมนะคะอยู่ตรงข้าม ตลาดสดยิ่งเจริญนะก็เดี๋ยวฝากเบอร์โทรให้สอบถามเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ 0819856234 และ 062 548 3999 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
อวยพรตั้งเดียวหน่อย
ขอให้ช่างเดียวนะคะเก่งวันเก่งคืนนะคะเรียนตัดผมเก่งวันเก่งคืน แล้วก็ เปิดร้านก็ขอให้ลูกค้าเยอะๆเฮงๆรวยๆ
ครับขอบคุณมากครับ
นะคะ เก่งมากวันนี้
ขอบคุณบริษัท
ขอบคุณบริษัททวินเวิร์นด้วยนะคะที่ มอบผ้าคลุมซอยแล้วก็ใบมีดนะคะพรีเมียมและแบบธรรมดานะ เป็น ให้
แบรนด์ดอโก้
นั่นแหละ แบรนด์ดอโก้นะ โอเคลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ขอบคุณในแบบค่ะ